สวัสดีครับ DKS Around ผมเบิร์ดดิสโตชันนะฮะก็กลับมาอัปเดตข่าวสารในวงการเกมอีกเช่นเคยนะครับ เดี๋ยววันนี้เรามาดูกันว่ามีข่าวอะไรในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมาบ้างนะครับ ไปดูกันเลยครับผม เริ่มที่ข่าวแรกนะครับ ไม่ผิดจากที่คาดไว้แต่อย่างใดนะฮะสำหรับเรื่องนี้นะครับกับการมาของ DLC ในเกมที่ทุกคนรอคอยนะครับกับ Fallout สี่ นะฮะซึ่งทาง Bethesda นะครับก็ยืนยันแล้วว่าพวกเขาจะวางขาย Season Pass หรือ DLC นะครับแบบล่วงหน้าสำหรับเกมนี้แล้วนะครับซึ่งราคาก็น่าจะอยู่ที่ประมาณ สามสิบ เหรียญนะครับสำหรับทุกระบบ และจะมี DLC ให้ครบทุกตัวแน่นอนครับ ซึ่ง Bethesda ก็บอกว่าสิ่งนี้จะเหมือนกับที่พวกเขาเคยทำมาในเกม The Elder Scrolls Oblivion Skyrim และ Fallout สาม นะครับ แต่จะจ่ายน้อยกว่าอย่างแน่นอนนะฮะ เพราะในตอนนั้นจำนวน DLC ที่ออกมานั้นมีมากหลายตัวนะครับ และราคาก็สูงถึง สี่สิบ เหรียญนะฮะ แต่ครั้งนี้นะครับเราจะขายทุก DLC ในเกมนี้ในราคาแค่ สามสิบ เหรียญเท่านั้นนะครับ และภาคนี้ก็ยังคงสนับสนุนการ mod จากผู้เล่นทั่วโลกเช่นเคยครับ ก็ต้องมาดูกันนะครับว่า Fallout สี่ จะมี DLC อะไรมาให้บ้างนะครับ รู้กันแน่นอนต้นปีหน้านี้ครับผม มาที่ข่าวต่อไปนะครับ ใครที่ยังไม่เต็มอิ่มกับการประจนภัยของหมาป่าขาวแห่งริเวียอย่างเจอรัลต์ในเกม The Witcher สาม นะฮะ ก็เตรียมตัวกลับไปมันกันอีกรอบนะครับ ในภาคเสริมชุดแรกของเกมนี้กันได้เลยนะฮะ ในชื่อว่า Hearts of Stone นั่นเอง โดยภาคเสริมนี้นะครับจะเพิ่มระบบการเล่นใหม่ๆอย่าง Runeword นะครับที่จะเปลี่ยนรูปแบบการเล่นของเกมนี้ไปอย่างมากมายนะฮะ และ Expansion Packs นะครับชุดนี้จะมีความยาวอยู่ที่ประมาณ สิบ ชั่วโมงพร้อมกับเพิ่ม Level Cap นะครับของผู้เล่นขึ้นไปอีก นอกจากนั้นนะครับก็ยังมีศัตรูใหม่ๆให้รับมือเพิ่มอีกด้วยนะฮะ เตรียมตัวสนุกกันได้แน่นอนนะครับในวันที่ สิบสอง ตุลาคมนี้นะครับบนเครื่อง PlayStation สี่ Xbox One และ พี ซี ครับผม ข่าวต่อไปนะครับเป็นข่าวที่ฮือฮาอย่างมากในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาจริงๆนะฮะสำหรับปัญหานี้แม้จะทำยอดขายถล่มทลายถึง สาม ล้านชุดในเวลาไม่นานนะครับกับเกม Metal Gear Solid V The Phantom Pain นะครับที่มีผู้เล่นหลายคนแจ้งเข้ามาว่าเซฟเกมของพวกเขานะครับพังในด่านที่ ยี่สิบเก้า กับ สี่สิบสอง นะฮะหลังจากที่ใช้บัดดี้เป็น quest นะครับ sniper สาวขวัญใจหนุ่มๆนะฮะเมื่อเลือกเธอมาใช้งานในด้านนี้ก็มีผลทำให้เซฟเกมพังและกู้คืนแบบไม่ได้ทันทีนะฮะและโคนามิก็ได้ออกมายอมรับนะครับว่าเรื่องนี้เกิดขึ้นจาก Bug ของเกมนะฮะและแนะนำให้ผู้เล่นหลีกเลี่ยงการใช้บัดดี้เป็น quest ในด่านนี้ไปนะครับส่วนจะมี patch ออกมาแก้ในอนาคตหรือไม่นะครับก็ต้องติดตามดูกันต่อไปนะฮะ ข่าวสุดท้ายนะครับมาแปลกทีเดียวนะฮะสำหรับตัวละครใหม่จากเกม Street Fighter V ในรอบนี้นะฮะซึ่งอัปเดตล่าสุดจากงานดูไบเกมโชว์ สองพันสิบห้า ที่ผ่านมานะครับกับตัวละครใหม่ในประเทศตะวันออกกลางนะครับที่เปิดตัวได้อย่างเหมาะเจาะอย่างมากนะฮะซึ่งตัวละครคนนี้มีชื่อว่า Rashid นะครับที่เป็นตัวละครใหม่สดในซีรีส์นี้ด้วยนะครับสไตล์การต่อสู้ของเขาจะเน้นความคล่องตัวนะครับและใช้ท่าพายุในการก่อกวนคู่ต่อสู้นะฮะและมีท่า V-Trigger นะฮะเป็นการปล่อยพายุลูกใหญ่นะครับเพื่อใช้คุมโซนและต่อคอมโบชุดใหญ่ได้อีกด้วยนะครับนอกจากนั้นแล้วพวกเขาก็อาจจะมีประกาศตัวละครเพิ่มเติมในงานโตเกียวเกมโชว์ สองพันสิบห้า ที่จะถึงนี้ด้วยนะครับก็ต้องมาติดตามดูกันต่อไปนะครับเอาละครับก็หมดแล้วนะฮะสำหรับข่าวสารที่นำมาอัปเดตกันในวันนี้นะครับแล้วก็เพื่อนๆสามารถติดตามข่าวสารอัปเดตได้ในเทปหน้านะครับกับ DKS Around สำหรับวันนี้สวัสดีครับ รู้หรือไม่กับ dks DLC แรกของทีมงาน Bethesda ที่ทำการพัฒนาออกมาและวางจำหน่ายอย่างเป็นทางการก็คือชุดเกราะม้าในเกม The Elder Scrolls Oblivion นะครับ ซึ่งราคาเปิดตัวอยู่ที่ สองจุดห้า เหรียญนะฮะ ซึ่ง DLC ตัวนี้ก็ถูกวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักนะครับ ว่าเป็นการค้ากำไรเกินควรนะครับ อย่างน่าเลือดของทีมพัฒนา แต่ก็มีรายงานออกมาภายหลังว่า DLC ตัวนี้นะครับขายได้เกินครึ่งกว่าที่ทีมงานคาดการเอาไว้มาก แล้วก็กลายเป็นโมเดลให้เกมค่ายอื่นๆนะครับเอาไปเป็นแบบอย่างนับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาครับ
Follow me.